สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ น้ำมนต์มาแล้ว
ใครทำ นี่งานอะไรล่ะทำกับข้าว
สวัสดีครับ โอ้ เมื่อกี้เห็นใส่ชุดนักบินอยู่เลย เมื่อกี้ใส่ชุดนักบินอยู่เลย <laughs> เห็นแม่โพสแม่โพสแม่โพส
โอ้ยกล้องนี่ทำไมเยอะขนาดนี้
อ่า
พ่ออยู่ในบ้านมาแล้ว
พี่มนต์พี่มนต์สักแชะหน่อยมาสักแชะหน่อย
ไปไหน
อ่าเดี๋ยวเตรียมไปธุระนะฮะน้ำมนต์
สวยหล่อเออคุณแม่ก็สวยลูกก็หล่อ
ทำเกียร์บุกครัวแต่ง
ครัวอะไรนะครัว
ครัวสัญจร
ทำไมหน้าค่อยดำจัง
ครัวสัญจรอ๋อ
โอ้ย
โอ้หอมเหรอ
โอ้
อะไรหน้าด
รับไม่ได้ตัวเองหน้าดำเกิน
ดำก็รอดำก็รอ
เป็นยัง
เสือพาไป
ไม่ได้เป็นยังรับไม่ได้
ใกล้จะถึงเวลาทานข้าวมื้อเที่ยงแล้วนะ ตอนนี้นะฮะ ยาชีกำลัง
โอ้หอม หอมมากเลย
หอมมากเลย
เออเนี่ยลมพัดมาทางนี้ด้วยเนี่ย
เราคงเรากินส้มตำนะฮะ
ไล่ไหลแล้ว
นี่ก็เป็นหวายนะนี่นะคะ โรต้ม อ้าวเฮ้ยน่าจะเป็นของเราหรือเปล่าป้าจะบ้าน
เรามีพัสดุมาส่ง
ของเราหรือเปล่า
สั่งอะไรกันเหรอ
สั่งเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เราก็ไม่ได้เอาเบอร์โทรศัพท์มารู้สึกว่าจะมีของเราเหมือนกันนะ
เหรอ
สั่งอะไร
สงสัยเขาโทรหาแล้วแหละนะฮะ เดี๋ยววิ่งไปดูก่อนนะย่าหันหันหันเนื้อมาดูก่อน โอ้นะใครเป็นคอเนื้อนะฮะ
ได้
วากิววากิว
เดี๋ยวพี่เสือวิ่งไปดูของ
วากิวย่าง
มีเสือพาไปบอ
มาเอาไว้มาต้มบัดนี้ ไว้มาต้มบัดนี้ ขมขมอำลำ
อ๋อนี่บ่ไว้
ใส่เลย
ใส่น้ำมายะ
น้ำอืมใส่น้ำน้ำดิเลย น้ำเห่า พัสดุของเสือพาไปดีกว่า
อ๋อของเพื่อนล่ะของเพื่อนล่ะเพื่อน
เล่นบอก
เพื่อนสั่งเนี่ย คนสั่งต้องรู้นะของมาส่ง อ๋อ
แอนแพ้มารีอ่ะรอป้าออกมา
ครับผม
เราก็กำลังจะ
คุมไว้ก่อน
ทำไมของเราทำไมยังไม่มา
แก็บไปทางหมื่นหมื่นสี่พัน
หมื่นสี่ เฮ้ย
ไม่รู้
กล่องหงทองนั่นน่ะ คือเป็นกล่องหงทองน่ะ
ป้าจะบ้าน ผงชูรสเนี่ยอันนั้น รักแล้วให้เกลือเกลือ
อ๋อต้มใส่เกลือ ผงนัว ไหวตาชานมาเนี่ย
แมนหวายตะ
โอ้ไหวกกอก
หวายกกอก
มาอยู่ๆฝนจะตกเฉยเลยนะฮะมีเมฆดำ
มาเด้อมาซิมเบิงเด้อหวายกกอกไปยังบ่ทันได้กิน
คลิปที่แล้ว ลุงช่างล้างรถแบบเปรี้ยงเลยคุณผู้ชม แต่มันไม่มีลม
ส่วนลุงก็ล้างรถอยู่นะครับผมเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกัน ล้างรถเสร็จพอดี
รอก่อน ป้ายังออกมาป้าออกมาแล้วก็พากันกินรถอะไรเนี่ย ลุงสั่งเราว่ากินข้าวหรอก
<laughs> เติมกาแฟ
กินกาแฟแล้ว
แล้วเติมรอบบ่ายเติมอีกแล้วเราเติมอีกนะครับวันนี้พี่นิตยาจัดให้แล้ว
ทั้งวันเลยนะ
ทั้งวัน
คุณนิตยาจัดให้ทั้งวัน
อ้าว
<laughs> มันคล้ายๆหน่อไม้เนาะ
อันนี้คือต้มอะไร
เรามา หวายจ้า
ต้มหวายต้มหวาย
หวายตาซ่านจ้า
หวายปลา
หวายตาชาญบอก
แม่แล้ว
อ๋อนี่นะหวายตาชาญนะฮะ
หวายปลาชานปลาชาน ของฝากจากคุณตา
จะทำเมนูอะไรเนี่ยกินน้ำพริกเหรอ
กินน้ำพริกก็ได้
กินน้ำพริกก็ได้กินเหมือนหน่อไม้อย่างนี้บอก
แม่
ลวกเนาะ
อืม
ลวกจิ้มลวกจิ้ม
อืมกินกับน้ำพริก หรือจะกินกับนะส้มตำเนาะนะฮะได้หมดเลยนะคุณผู้ชม
เอากล้ามาแล้วมั้งเนี่ยมาแล้วเหรอ
ทำไมพัสดุเราไม่มาสักทีเนาะ
อะไรพัสดุเธออะไรนะเสือปลาใบ
หืม
อะไร เพราะว่าไอเอไอเอมันสั่งตู้ให้ค่อยอยู่มันมันเสื้อผ้ามันอันนี้มันดำ
ค่อยก็ว่าจะสั่งเหมือนกันย่า
อืมสั่งมือของป้าแตนน่ะนะ
ตอนนี้ค่อยไม่มีตู้เสื้อผ้าค่อยก็
ตู้ผ้าบ่
เสื้อมันดำใช่ เหมือนของป้าแตนน่ะนะ
อืม
สามพันหก เวลามันขี้พูดมันเข้าไปจับ
ดูดิอยู่ๆก็เมฆดำมาเฉยล้างรถเสร็จนะ
ไม่ตกหรอก ตกก็ตกเข้าเมื่อวาน วาดมาแป๊บเดียว ตอนสวดมนต์ เดี๋ยวล่าสุดนะครับ ที่ครัวสัญจรนะครัวสัญจร เหมือนประชุมสัญจรเลย เติมกล้วยก่อนห้อง นี่เริ่มเดือดเริ่มเดือด
ไม่ได้รูปของมือเลยแบบนี้เป็นแค่ของมือเห็นแต่ไม่จับ
เออขึ้นมาจริงด้วย
เสื้อนางฟ้า
เชื้อเห็ดนางฟ้ายี่สิบก้อน
ฮะ
สั่งเชื้อเห็ดนางฟ้ามาเพาะยี่สิบก้อน
อ๋อ ทำฟาร์มเห็ดใช่ไหมเนี่ย
ฟาร์มเห็ดยี่สิบก้อนคือเดี๋ยวนี้เพาะเพาะเห็ดนางฟ้ามันไม่ต้องทำโรงเรือนอะไรเงี้ยแค่เอาอะไรที่มันเป็นโต๊ะเงี้ยมาเรียงเรียงเรียงแล้วก็เอาผ้าปิดรดน้ำมันก็ออก
อืมครับผม
จ้ะนั่นแหละ
เดี๋ยวรอดูผลผลิตนะครับ
ถูกต้อง
รอดูผลผลิต สั่งจาก Lazada
งานที่วัด
เฮ้ยรถใครมารถใครมารถใครมา
ข้าวแล้ว ใครมาสีดำ
พี่เฮียเฮียมา เฮียวัดเฮียวัด เนี่ยบรรยากาศ ล่าสุดนะฮะ ที่
อะไร
หิวเข่าปะนะ
กำลังต้มอยู่
หิวเข่าหิวเข่า อ๋อ เอฟ ซี มา
พี่อนุวัฒน์
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอฟ ซี ด้วยเหรอ อ่าลุงร้องอะไรลุงร้องอะไรพี่เสือไม่รู้
เอฟ ซี มา
ลุงร้องอะไรอ่ะ ลุงพลร้องลั่นเลยนะ ลุงพลร้องอะไรฮะ <laughs> ลุงพลร้องอะไรฮะ
ใครมา เอฟ ซี มา
เอฟ ซี มาเหรอ
นั่นไง เอฟ ซี มาพร้อมกับรถที่เพิ่งไปทำมาใหม่
อ๋อ
เอฟ ซี คนนี้กว่าจะลงจากรถได้อะครึ่งชั่วโมง
อ๋อ <laughs> รู้แล้ว
จะสตาร์ท
รู้แล้ว
เอฟ ซี มา เอฟ ซีมา
เอฟ ซี
เออ
เอฟซีก็จะ
ผมตะโกนลั่นเลย
กลัวความร้อนนิดนึง
ซีมาจากนครถมนครถม
เอฟ ซี กลัวความร้อนเวลามาถึงปุ๊บ
อ๋อ
นครถม เอฟ ซี
จะต้องอยู่ในรถก่อนสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะ เอฟ ซี คนนี้นะ
เอฟ ซีจากนครปฐมนะครับ
ไม่ใช่ปทุมธานีป่ะ
เอาเหรอ ลุงจำผิดหรือเปล่า
ปทุมธานี
เอฟ ซี เขาต้องการอะไรเปล่านี่
มาแม่มาแม่
มาขอพรปู่เปล่า
ตอนแรกเขาบอกว่าอาจจะมาประมาณวันจันทร์แสดงว่ารถเขาเสร็จ
อ๋อ เสร็จก่อน
ก่อนเวลาอืม
วอร์มเครื่องอยู่วอร์มเครื่องอยู่
อืม อืม
ถามนี้เป็นยังไงไอเปลี่ยนเกียร์ใหม่เป็นไงมั่งขับดีไหม
ไปเปลี่ยนเกียร์ใหม่
เปลี่ยนชุดเกียร์ใหม่ขับนิ่มกว่าเดิมไหม้
โอ
หลายหมื่นเลย
เปลี่ยนชุดใหม่เลยบ่
โอ้ยมันพังเนาะ เปลี่ยนชุดใหม่เลย
ใช้ไรกว่าเดิม
ถามพี่จ่าเปิดใจพี่จ่า
เปิดใจ
เปิดใจ
ใจ เอฟ ซี นี่
ยังไม่ลงครับตอนนี้
ฮะ
เขาร้อนเขายังนั่นอยู่ก็ปรับอุณหภูมิก่อน
ไม่ลงรถครับ
ร้อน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 
ก็พี่อนุวัฒน์นะครับพี่อนุวัฒน์เดินทางมาจาก นครปฐมปทุมธานี
พี่ว่ายังไงก็ตกดูจากเมฆ
อืม มาแล้วเนี่ย
ตอนนี้ลุงก็ล้าง
ลุงล้างเสร็จตกน่าจะตกพอดีนะ
ขั้นที่สองแล้ว
ดูแล้ว ไม่แต่มีโรงจอดอยู่ จอดลง